มันเหมือนลมหายใจกับตัวเราไปแล้วในงานตรงนั้น คนที่ใส่ชุดไทยก็ดี เราเห็นแล้วเราปลื้มใจ รู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจขึ้นมา มีกำลังใจขึ้นมา ส่วนนี้ทำให้เราไม่ท้อ
ปลื้มใจในจิตวิญญาณของแกเนาะคือไม่นึกว่าคนคนเราอะมีชีวิตผูกพันกับผ้าไทยขนาดนี้ แกฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหมดที่พาผ้าไทยจากวันนั้นอะมาจนถึงวันนี้
เสน่ห์ของผ้าไทยมันมีวัฒนธรรมนะลวดลายบ่งบอกถึงตำแหน่งผู้ที่สวมใส่ นอกจากนั้นก็จะมีวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น ผืนผ้าผืนหนึ่งเนี่ยมันบอกเรื่องราวได้หมดเลย สิ่งที่สะสมไว้เป็นโบราณวัตถุสำคัญก็คือผ้าโบราณ บางส่วนก็เป็นผ้าราชสำนักในอดีต แล้วก็บางส่วนก็เป็นผ้าลายนอกอย่างที่เป็นผ้าพิมพ์ประชาชนทั่วไปพอใช้ได้ในยุคของสงครามโลก มากสุดก็คือ200 ปีขึ้นไป ผืนแรกนั้นใช้กับราชการฝ่ายในนะครับคือเป็นผ้าทอลายขัดก็จะเห็นเป็นผ้าไหมพื้นเรียบๆแต่จริงๆแล้วมันจะมี texture ในตัวนะครับผ้าพิมพ์ลายนอกอย่างใช้ในหัวเมืองทางใต้ ลายกรวยเชิงเล็กๆก็คือยกทองตรงเชิง เรียกว่าผ้ายกที่ใช้ในราชการฝ่ายใน คือว่าเป็นผ้าชั้นสูงของสตรีฝ่ายใน ยกไหมลายดอก ด้านหน้ากับด้านหลังนี้จะไม่มีลายสะดุดเลย การที่เราอนุรักษ์แล้วเก็บผ้าพวกนี้ไว้เป็นการสืบสานต่อยอดแล้วก็อนุรักษ์งานของคนโบราณไว้ แต่ว่าเรามา apply ในเรื่องของการเรียนการสอนให้ได้เป็นสู่สากลได้มากขึ้นครับ
ไทยเบฟร่วมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน